สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็พี่แบงค์เนาะจากช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะที่แชร์มุมมองทองคำเนาะแล้วก็ เพจตามผมลงทุนเนาะก็จะใช้มุมมองของการใช้งานของ Elliott Wave เนาะในการวางแผนการเทรดเนาะก็ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะก็คือ ตอนนี้เปิดรับนักเรียนรุ่นที่7เนาะตอนนี้เนาะก็ใครที่สนใจเนาะสามารถที่จะเข้ามาค่ะติดต่อผมได้เนาะก็คือใครสนใจอยากจะเรียน ออนไลน์เนาะรุ่นที่7ก็จะมีแผนการเทรดให้เนาะแล้วก็เราจะมีไลฟ์กันให้ทุกวันเนาะ หน้างานช่วง5โมงเย็นเนาะเราจะไลฟ์กันทุกเย็นก็วันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัสประมาณ5โมงเย็นก็จะมีในไลฟ์ก็เราจะคุยกันในเรื่องของแผนการเทรดทองคำเนาะแล้วก็ตัว SET50 Future สำหรับวันรุ่งขึ้นแล้วก็ตัวหุ้นรายตัวประจำวันวันละ5ตัวเนาะโดยประมาณ ก็ใครสนใจก็ติดต่อ LINE ID ผมเนาะแล้วก็เบอร์โทรผมตามนี้ได้ก็ตอนนี้ก็คือเคาะแล้วเนาะว่าเราจะไลฟ์กันเริ่มวันที่14พฤศจิกายนเนาะในรุ่นที่7เนาะ จนถึงสิ้นเดือนเลยจนถึงสิ้นเดือนก็คือวันที่28กุมภาพันธ์รุ่นนี้ก็คือจะไลฟ์กันหน้างานกัน3เดือนครึ่งเต็มๆเนาะแล้วก็พิเศษเนาะสำหรับคนที่เรียนรุ่นนี้เนาะก็คือหลังจากจบ รุ่นนี้เนาะ หลังจากจบวันที่28กุมภาพันธ์ก็คือเรายังอยู่ในไลน์กลุ่มกันต่อเนาะจนถึงน่าจะประมาณเดือน สิ้นเดือนมีนาหรือเมษาโดยประมาณก็คือผมก็จะมีการทำแผนแล้วก็ส่งไปให้ในกลุ่มไลน์ให้เนาะ ก็หลังจากนั้นก็คือไลฟ์เนี่ยเฉพาะไลน์กลุ่มนักเรียนเนาะส่วนคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็ผมก็จะมีแผนที่ไลฟ์เสร็จแล้วก็จะแชร์ให้เข้าไปทางไลน์กลุ่มที่คนเปิดพอร์ต กับทาง XM ด้วยเนาะก็เนื้อหาสำคัญของ ที่เราจะเรียนกันก็คือเป็นการเรียนเนี่ยจะเป็น ห้องเนื้อหาเนี่ยจะเป็นคลิปที่บันทึกไว้แล้วเนาะใน Facebook กลุ่มปิดก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปฟังได้เมื่อไหร่ก็ได้เนาะไม่มีวันหมดอายุเนาะฟังซ้ำได้เมื่อไหร่ก็ได้ก็เนื้อหาจะมี4คลาสหลักๆเนาะก็คือAdvanced Elliott Wave ผมก็จะใช้กราฟของ SET50 Futures เป็น Case Study เนาะแล้วก็ เนื้อหาของการ Apply Elliott Wave ก็คือรอบ Sto รอบ RSI พวกนี้เนาะก็จะใช้เป็นเทคนิคทองคำเนาะแล้วก็ ตัว Trick of the Trade เนาะก็อันนี้จะลึกหน่อยเนาะก็เป็นข้อสังเกตอะไรต่างๆเนาะว่าเฮ้ยกราฟมันจะขึ้นจะลงเราจะมีข้อสังเกตยังไงเนาะประมาณนี้แล้วก็เนื้อหาสำคัญเลยก็คือ candlestick เนาะก็คือการอ่านจิตวิทยาของแท่งเทียนหรือการทำ trade setup โดยใช้จิตวิทยาจากแท่งเทียนในการทำแผนเนาะ ก็ใครสนใจก็เข้ามาได้ก่อนเลยเนาะก็เข้ามาก่อนก็คือไปฟังห้องเนื้อหาได้เลยเนาะห้องเนื้อหาก็ไม่มีหมดอายุเนาะก็ใครจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้ทีนี้ฟังห้องเนื้อหาเสร็จแล้วแล้วก็วันที่14 เราจะมาเริ่มกันไลฟ์ ในกลุ่มไลน์กลุ่มของเราเนาะ ก็ ในไลน์กลุ่มก็จะมีการพูดคุยแผนทั้งวันเลยเนาะก็ส่วน <laughs> ก็คุยกันทั้งวันทั้งเรื่องบอลทั้งเรื่องอะไรก็อยู่ในนี้หมดเลยเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเนาะใครสนใจก็ติดต่อได้ส่วนคนที่สนใจอยากจะเปิดพอร์ตเนาะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ของผมได้เนาะ ก็ช่วงที่อันนี้คลิกลิงก์ที่แชร์มุมมองทองคำตรงนี้เนาะแล้วก็เปิดพอร์ตกับทาง XM ตรงนี้ปึ้งก็จะ มีลิงก์เข้าให้เปิดบัญชีคนที่ยังไม่มีบัญชีก็คือกรอกข้อมูลตามนี้ส่วนคนที่มีบัญชีอยู่แล้วก็คือเปิดบัญชีเพิ่มเติมจากลิงก์นี้เนาะแล้วก็เขาจะมีโชว์อะไรฮะไลน์ IB ของผมให้เนาะก็ใครเปิดพอร์ตเสร็จแล้วก็ติดต่อผมมาทาง LINE ID เนาะก็เดี๋ยวผมจะทำการดึงเข้ากลุ่มให้เนาะ โอเคประมาณนี้ฮะ
โอเคก็เดี๋ยวมาดูแผนทองคำหน่อยเนาะ พอดีมันเหมือนกับเหมือนกราฟของ FX ของทองคำเนาะของ FX ของผมนี่มันมีปัญหาเนาะมันบอกว่ามันไม่ real time ณตอนนี้ผมก็เลยไม่ทราบว่าถ้าจะใช้กราฟของชุดนี้เนี่ยกลัวว่าเอ้ยมันจะไม่ตรงกันหรือเปล่าเนาะ <coughs> เดี๋ยวให้ไปดู เมื่อเดี๋ยวขอเปลี่ยนกราฟแล้วกันเป็น XAU USD
ใช้ของ Oanda แล้วกันเนาะ ตัวนี้ ใช้โอเคกราฟใกล้เคียงกัน แต่ว่าจุดทศนิยมของเขาจะมากกว่าเนาะเป็น3จุดเดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นตัวของ Oanda เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปวิเคราะห์ตัวนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปทองคำเนี่ยคือเมื่อคืน คือ inflation rate หรือตัวเลข CPI ที่ออกมานี่ก็คือ ผิด คือลดลงเนาะตัวนี้คือค่าครั้งก่อนก็คือ 8.2 แล้วก็ คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 8.0 ก็คือลดลงมาคือเขาประมาณการว่าลดลงมาก็โอเคลดก็คือตัวเลขออกมาประกาศจริงก็คือลดลงมาจริงๆก็คือแต่ว่าเซอร์ไพรส์ตลาดตรงที่ว่าลดมาต่ำกว่า 8 ก็ราคาเมื่อคืนก็คือ 7.7 เนาะแค่ พอแค่นี้ปุ๊บโอ้โหแม่งเอ้ยทองคำ ตามเทคนิคเลยเนาะก็คือ มองก็คือเมื่อคืนเรามองว่าชุดนี้มันคือชุดนอนเนาะก็คือ A B C X A B C ก็แล้วก็ channel ที่มันวิ่งขึ้นมาตามตรงนี้เนาะก็คือ A B C เนี่ยก็คือมองเป็น X เพราะมันออกข้างเลยชัดเจน ปึ้งและสุดท้ายก็คือเบรก15ยังไงก็ตามไปเลย ก็ก่อนที่มันจะขึ้นมาคือก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นมาก็คือราคามันก็ยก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 มาเรื่อยๆเนาะ เห็นชัดๆเลยว่ายืนมาจ่อที่11แล้วก็ปั้งขึ้นไปเลยเนาะแต่ว่าไล่ทันเนาะชุดนี้ถ้าใครเล่นหน้างานคิดว่าน่าจะไล่ทัน น่าจะไล่ buy ทันแล้วก็ปั้งขึ้นมาหาตามแผนก็คือขึ้นมาที่กรอบบนนะโซนนี้
ทีนี้ไอเดียณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยราคามันยืนโซนบนตรงกรอบนี้ได้ แต่ว่ามันเลี้ยงตัวตรงยังเลี้ยงตัวตามกรอบนี้อยู่ ถามว่าเฮ้ยไอเดียชุดนี้เนี่ยเราจะเล่นกับแผนชุดนี้ยังไงเนาะจริงๆไอเดียก็คือมองว่าไอเนี้ยคือ A B C X อย่างนี้เนาะแล้วก็ไอหน้างานตอนนี้เลยก็คือเป็น A นี่แหละแต่เป็น A ของนอนชุดที่ 2 แล้วก็ ถ้าวิ่งขึ้นมาประมาณนี้เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งไล่ trend line ขึ้นมาเนี่ยประมาณนี้เนี่ยก็ ยังมองว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีการย่อตัวลงมาเป็นขา B แต่การย่อตัวเป็นขา B เนี่ยเราต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเขาจะออกข้างแบบนี้หรือเปล่าเขาจะออกข้างแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าขา B ชุดนี้เล่นเล่นลงมาแล้วก็ลงมาด้วยดีกรีที่ ลึกนะลงมาด้วยดีกรีที่ลึกก็คือมองจาก X wave ตรงนี้เนาะจากตรงนี้วัดไป high ณปัจจุบันเลย ส่วนตัวถ้ามันเป็น double zigzag ก็คือขา A เนี่ยเป็น zigzag แล้วก็ต่อด้วย X wave ออกข้างเนาะแล้วก็ถ้าเป็น double zigzag ยังไงยังไงราคามันควรที่จะย่ออ่ะลองดูตัวชุดแรกเนาะอ่ะตัวชุดแรกขา B ชุดนี้เนี่ยเขาย่อมาประมาณ เท่าไหร่ จากตรงนี้คือไม่ถึง 33.3%แต่ว่าคือเรามองว่า zigzag ก็คือเป็น B 1%ได้เนาะ ย่อลงมาเดี๋ยวนะ ย่อลงมาประมาณ 15 เหรียญประมาณ 15 เหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นกับไอเดียของชุดนี้เนาะ อย่างน้อยคือเรามองที่ 15 เหรียญไว้ก่อน อ่ะมองที่ 15 เหรียญไว้ก่อน แต่ว่าหน้างานตอนนี้ก็คือเอ้ยมันกลายเป็นว่าไอชุดที่มันวิ่งยิงขึ้นไปนะตอนนี้เนี่ยมันคือ มันจ่อทรงเป็น bearish เป็นจ่อทรงเป็น bearish เนาะ เออจ่อทรงเป็น bearish ซึ่งถ้ามันจ่อทรงเป็น bearish ชุดนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยระวังว่าถ้ามันลงมาหลุด low ตรงนี้เนาะมันจะกลายเป็นว่าเกิดหัวขาลงของชุดนี้ของชุด bear div เนาะแล้วก็ จะมีการทิ้งส่วนตัวมองว่า เดี๋ยวจะมีการย่อแหละ มองว่าจะมีการย่อตัว อย่างน้อยคือตอนแรกผมมองว่าน่าจะลงมาสักประมาณสัก38เนาะเมื่อเช้า อ่ะ ถ้ามองจากดีกรีขั้นต่ำก็คือตอนนี้ก็คือคิดว่าน่าจะย่อประมาณสัก 1745โดยประมาณ 1745 กับ 17665ณปัจจุบันก็คือประมาณ 20 เหรียญเนาะ อ่ะแผน อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไล่แผนเนาะเดี๋ยว ไปดูในภาพระยะกลางก่อนในภาพใหญ่ก่อน ทีนี้ในโครงสร้างของ market structures ใน time frame day เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเริ่มไอเดียของการที่เรามองว่ามันคือ X wave ของนอนชุดที่ 3 เนี่ยอาจจะต้องพับไว้อาจจะต้องพับไว้แล้วเนาะเพราะว่าชุดนี้มันวิ่งขึ้นมาด้วยความเร็วแรงแล้วก็ชันมาก มองเป็นสวิงก็คือ สวิงที่ 1 สวิงที่ 2 สวิงที่ 3 ตอนนี้ก็คือเข้าสวิงที่ 3 หรือมองเป็น A B C X A เนี่ยเราคือเรามองเป็นขา A นะตอนนี้เนาะใน cycle ของชุดย่อยชุดนี้ แล้วก็ในไอเดียของการมองลงเนี่ยเรามองว่าของทั้งหมดเนี่ยของทั้ง cycle เนี่ยตอนนี้คือเฮ้ยมัน break trend line ขากดลงมาได้เรียบร้อยแล้ว เออมัน break trend line ขากดลงมาได้เรียบร้อยนั่นนะณชุดปัจจุบันณตอนนี้เนาะ คือมันเบรกนานแล้วแหละ แต่แล้วก็สัญญาณคือสัญญาณซื้อใน time frame day เนี่ยมันมาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วเนาะแต่ว่าคือระหว่างทางเนี่ยเราก็เล่นเล่นทั้ง buy เล่นทั้ง sell ย่อทั้งชุดย่อแล้วก็ทั้งชุดขึ้นเนาะ ทีนี้ มาดูไอเดียหน้างานปัจจุบันเลยก็คือตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาเคลียร์ supply ชุดนี้ ตอนนี้ขึ้นมาเคลียร์ supply ชุดนี้ทีนี้ไอเดียของการเล่นกับ supply ชุดต่อไปก็คือเล่นกับ supply ชุดนี้ แต่ก่อนที่จะเล่นกับ supply ชุดนี้เนี่ยเรามีมุมมองของการเล่นกับชุดนี้เนี่ยเรามองว่ามันคือลงมาเป็นอะไรฮะลงมาเป็น A B C X A B C อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ X wave อ่ะเพราะฉะนั้นในไอเดียของการเล่นเป็น X wave ตอนนี้คือเฮ้ยมันยังอยู่ในเงื่อนไขเนาะมันยังอยู่ในเงื่อนไข แล้วก็หากมองว่าในชุด correction ด้วยกันเนี่ยชุดแรกเนี่ย21 ช่องหรือเดือนหนึ่งเนาะ ชุดที่ 2 ชุดที่ 2 คือ 20 ช่องก็คือเดือนหนึ่ง ชุดที่ 3 correction ชุดนี้ ไปที่ high เนาะหรือไปตรงนี้ เนี่ยประมาณ 17 ช่องก็คือเกือบเกือบเดือนหนึ่ง อ่ะแล้วก็ของชุดปัจจุบันเนี่ยมองที่ขา C ตรงนี้ มาที่ high ปัจจุบันเป็น 32 ช่อง คือกลายเป็นว่าให้ดีกรีก้อนนี้มันใหญ่กว่าก้อนนี้ก้อนนี้แล้วก็ก้อนนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นตอนนี้เปลี่ยนก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนมุมมอง อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองเนาะอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองของการมองชุดนี้ว่าเฮ้ยอาจจะไม่ใช่ C ของ อาจจะไม่ใช่X wave ของนอนชุดที่ 3 แล้ว อาจจะเปลี่ยนเป็น cycle ใหม่เรียบร้อย แล้วก็ เผลอๆเนาะเผลอๆเผลอๆเนี่ย ไอการเล่นตรงนี้เนี่ยคือมันอาจจะจบชุดคลื่นตั้งแต่ตรงนี้แหละแล้วก็ตรงนี้มันเป็นการฟอร์มกรอบใน cycle ใหญ่ เป็นการฟอร์มกรอบใน cycle ใหญ่ของชุดใหญ่เนาะของชุดใหญ่ ทีนี้เดี๋ยวมาแชร์ไอเดียกันว่าเฮ้ยตอนนี้เรา มองกันว่ายังไงเนาะอ่ะแล้วก็ในความที่ ตัวเลขออกมาของตัว inflation rate เนาะของตัวเลข CPI ออกมาเป็น 7.7 นั้นตัว DXY เมื่อคืนก็คือร่วงกราวเลยทั้งทั้งที่มันคือ money game นั่นแหละเนาะมันคือ money game ก็inflation ขนาดนี้ปุ๊บทำให้ตลาดหุ้น bullish มากๆ เมื่อคืนเนาะก็ ทางดาวโจนส์เองก็บวกไปประมาณ3%เนาะเมื่อคืน โอ้โหแม่งโหดมาก ประเด็นคือแม่งยังคือ bet ไว้เมื่อคืนว่าเฮ้ย น่าจะคือตัวเลข CPI น่าจะอยู่ประมาณสัก 8%ไม่ต่ำกว่า 8%แต่กลายเป็นว่า โอ้โห ห่อ short มาเนาะเมื่อวานกลายเป็นว่าโดนเลยวันนี้เออโดนเลยวันนี้ เออเกิดกระโดดไปแต่ว่าคือไม่ได้กังวลอะไรมากมายเนาะเพราะว่าตัวแม่กับตัวลูกเนี่ยคือตัวลูกเนี่ยมันนำแม่เนาะก็คือยังไงเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะมีการย้อน repaint กลับมาหาตัวแม่เนาะแล้วก็ sentiment ของโลกหรือ macroeconomic เองก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายเนาะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาสู่พื้นฐานของบริษัท ในบริษัทจดทะเบียนอะไรต่างๆเนาะ อ่ะทีนี้ หากชุดนี้เนี่ยเรามองว่ามันจบตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็คือมองเป็น A B C X A B C จบตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าชุดนี้มันไม่มี new low ต่ำกว่าตรงนี้ อ่ะไม่มี new low ต่ำกว่าตรงนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้คือเรามองว่าอาจจะจบเป็น non ชุดที่ 2 ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในตรงนี้เนี่ยอาจจะการเป็นการฟอร์มกรอบใน cycle ใหม่ ซึ่งไอ้ขาที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้คือแม่งชัดๆเลยเนาะอาจจะเป็นขาเลยฮะขา 3 แน่ๆ ขา 3 แน่ๆเท่ากับว่าเราเล่นกับอะไรฮะ wave 3ของ cycle นี้ เราเล่นกับ wave 3ของ cycle นี้อ่ะ wave 3เนาะ wave 3แล้วก็มองเป็น wave 3 extension เนาะ wave 3 extension ก็คือขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นอ่ะก็รอดูชุดนี้แล้วกันว่าจะเป็นการย่อหรือเปล่าเนาะ ดังนั้นไอเดียในภาพใหญ่ก็คือตอนนี้คือขอเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนาะก็คืออ่ะในภาพใหญ่คือเรามอง wave 5เนาะในภาพระยะกลางเรามองเป็น x wave อ่ะก็คือทั้งหมดเนี้ยก็คือ x wave ซึ่ง x wave เนี่ยก็อาจจะจบตรงนี้ อาจจะจบตรงนี้ หรืออาจจะยังไม่จบก็ได้แต่ว่าให้มองว่ามันคือ เราเล่นกับขา x wave ก่อนในการลงตรงนี้ เพราะนั้นเงื่อนไขของการที่ว่าเฮ้ย x wave ของชุดนี้จะจบแล้วจริงๆ ก็คือต้องผิดเงื่อนไขของ non ชุดที่ 3 ก่อนก็คืออะไรฮะก็คือตรงนี้ ราคาต้องวิ่งเกินเท่าไหร่ 1778 หรือ 1779 โดยประมาณ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งเกิน 1778 เพราะฉะนั้นไอ้เงื่อนไขของขาที่ 2 ที่เรามองว่ามันคือ x ตรงนี้เนี่ย จะจบทันที เงื่อนไขนี้ผิด เงื่อนไขนี้จะใช้ไม่ได้เลยเราต้องไปหามุมมองอื่นต่อเพราะฉะนั้นในมุมมองนี้ก็คือยังไม่ผิดเงื่อนไขเนาะมุมมองนี้ยังไม่ผิดเงื่อนไขนั้นเราก็ยังตามไอเดียของ x wave ได้อยู่ ตามไอเดียของ x wave ได้อยู่ก็คือ 1 เรามองเป็นอะไรฮะขา 5 2 คือเรามองเป็น x wave 3 เรามองคืออะไรฮะเรามองเป็น อาจจะกลายเป็น cycle ใหม่หรือมองเป็นตรงนี้นะก็คืออาจจะมองเป็น เนี่ย C จบตรงนี้ของ non ชุดที่ 2 จบตรงนี้ ตอนนี้เรามองว่ามันคือ 1หมด1เนาะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น 2 แล้วก็ตรงนี้เป็น 3 ซึ่งถ้ามันเป็นไอเดียนี้จริงๆเนาะไอเดียนี้จริงๆก็คือกลายเป็นว่าขึ้นมาเป็น 1 แล้วก็ 2 ตรงนี้จะกลายเป็นอะไรฮะจะกลายเป็น truncate เนาะ2ตรงนี้จะกลายเป็น truncate zigzag ซึ่งถ้าการเป็น truncate zigzag เนี่ยมันเป็นการเก็บของที่ไม่ค่อย รุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นการขึ้นมาเป็นขา 3 เนี่ยอาจจะขึ้นมาแค่ wave 3 extension minimum เนาะก็คือ ประมาณสัก 138.2 โดยประมาณ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยถ้าเป็นไอเดียนี้ เราจะตามไอเดียนี้ยังไงเนาะเพราะฉะนั้น ดีกรีที่ 3 ก็คือเราอาจจะตามเป็นขาอะไรฮะ ขา 3 ก็คือจริงๆ คือเราตามเป็น x wave นั่นแหละ แล้วก็ไอ้ขาที่ 3 เนี่ยเราคือเราตาม C C C หรือ 3 ประมาณนั้น C หรือ 3 โดยประมาณดีกรีที่ 4 ก็คือเราตาม impulse ของขา 3 ตรงนี้ impulse ของขา 3 ตรงนี้ หรือขา C ตรงนี้ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวในดีกรีย่อยเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันว่าเอ๊ะเราจะตามยังไงได้บ้างเพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้คือเราอาจจะเราตามอะไรฮะเราตาม wave 3 เราตาม wave 3ตรงนี้ หรือตามขา C ตรงนี้ประมาณนี้ดังนั้นนะหนึ่งเราวัดชุดนี้ก่อนคือในกรณีที่เราตามเป็น wave เราตามขา C เนี่ยคือเราตามอะไรฮะ A B แล้วก็ C ประมาณนี้ ซึ่งไอ C ตรงนี้เนี่ยเรามองเป็นอะไรครับมองเป็น normal flat ถ้าเป็น normal flat ก็คือขา C ที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะวิ่งได้ไม่เกินเท่าไหร่ฮะ138.2วิ่งได้ไม่ถึง 138.2เพราะฉะนั้นไอ้ขา C ตรงนี้ที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยมันควรที่จะเล่นได้เท่าไหร่ฮะยังไม่คือไม่ควรเกินเท่าไหร่ 138.2ไม่ควร 138.2 เพราะนั้นมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 1773 เพราะนั้นเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะวาง 1773 เป็นแนว stop วางเงื่อนไขของ 3 เป็นแนว stop แต่คือให้ดูหน้างานก่อนว่าเฮ้ยนะราคาหน้างานปัจจุบันเลยในของ time frame day เนี่ยmarket structure นี้ดีมากเลยเนาะก็คือขึ้นมาด้วยความเร็วแรงแล้วก็ชัน แล้วก็ยก low ยกมีการยก low แล้วก็ break high ทำ new high ตลอดทุกทุกทุกแท่งเทียนเนาะอันนี้คือโอ้โหคุณสมบัติของ impulse ชัดๆเนาะอ่ะแล้วก็ให้มองซ้ายมือก่อน ให้มองซ้ายมือก่อนจากจุดตรงนี้ เราจะเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันคือ key bearish เนาะของยอดซ้ายมือตรงนี้ที่เป็นชุดขึ้นย่อยของเขาใน cycle ตรงนี้อ่ะเราจะได้ยอดของเขาคือเท่าไหร่ครับยอดของเขาคือตรงนี้ 1765 ซึ่งมีการเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ก็คือวิ่งขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เพราะฉะนั้นยังไงยังไงส่วนตัวผมมองว่ายังไงถ้าขึ้นมาเคลียร์ชุดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีอาการก่อนอ่ะยังไงก็ต้องมีอาการแล้วก็ขึ้นมาเคลียร์ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้อ่ะก็ประมาณคือเราจะใช้ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าประมาณนี้เนาะก็ประมาณ1 1768ไม่ควรขึ้นมาถึง ไม่ควรขึ้นมาถึงเนาะไม่ควรขึ้นมาถึง 1768อ่ะตีว่า 1769 แล้วกันแถวๆนี้ 1769แล้วราคา 1769 เนี่ยไม่ควรที่จะวิ่งขึ้นมาถึงดังนั้นคนที่จะเล่นหน้า sell แถวๆโซนตรงนี้เนี่ยเฮ้ย sell แถวๆโซนตรงนี้ 69 เนี่ยเฮ้ยต้องพิจารณา stop loss ออกไปหรือต้องบล็อกเนาะเพราะว่าถ้าวิ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ยืนตรง 69 นี้ได้ก็คือ ตัวเลขถัดไปก็คือ 1773 แล้วก็ไปนู่นเลยนะ1,800ก็คือไปเป็น wave 3 extension ได้เลย นี่ประมาณนี้อ่ะขึ้น1,800แต่ว่าอย่างน้อยก็คือชุดนี้เนี่ยอาจจะโดนเคลียร์แรงๆสักเที่ยวหนึ่งอ่ะประมาณนี้ดังนั้นณตอนนี้เลยก็คือเราจะอะไรฮะเราจะ short กันแถวๆโซนตรงนี้แหละประมาณตรงนี้ประมาณหัวนี้ก็คือประมาณใกล้ๆใกล้ๆเท่าไหร่ฮะใกล้ๆใกล้ๆ65เออใกล้ๆ65ก็คือหน้างานตรงนี้เลยอ่ะหน้างานตรงนี้เลย แล้วก็เราจะใช้ 69 เป็นแนว stop loss อันนี้คือของ time frame day เนาะเรามองที่ time frame day 69 เป็นแนว stop loss อ่ะตรงนี้นี่69ขอเป็นสีม่วงเนาะแล้วก็ใกล้ๆ6ก็คือแถวๆโซนเท่าไหร่ฮะโซน 6 ตรงนี้อ่ะยอดนี้ยอดนี้ ประมาณ 65 ตรงนี้เนาะเออประมาณ 65 ตรงนี้ 65 ตรงนี้คืออะไรครับเป็นแนว sell เนาะ65 ตรงนี้เป็นแนว sell อ่ะ break 69 ก็คือยังไงก็ต้องถอยเนาะยังไงก็ต้องถอย อ่ะทีนี้ไปดูใน time frame 4 ชั่วโมง ใน time frame 4 ชั่วโมงใน time frame 4 ชั่วโมงก็คือ ผมมีของมาแล้วเนาะ แต่มีของที่ตั้งแต่660เนาะ60 ก็คือตอนแรกปล่อยไปแล้วแหละปล่อยไปแล้วแหละ แล้วก็ หลับตอนบ่ายแล้ว แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งกราฟมันค้าง สุดท้ายก็ต้องมาใช้ตัว OANDA ตรงนี้เนาะก็ได้ก็เก็บมาแล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวรอดูจริงๆมันเริ่มจะเห็นเป็น pattern ตอนนี้ไอเดียคือผมส่วนตัวนะ มันเหมือนเห็นเป็น pattern เนาะเห็นเป็น pattern เห็นเป็นอะไรฮะเห็นเป็น มองอย่างนี้นะเป็นเผลอๆมองเป็นท่าจบ A B C D แล้วก็ E ประมาณนี้กลายเป็นลิ่มกลายเป็นลิ่มลิ่มลิ่มขึ้นไปฝั่งนี้ กลายเป็นลิ่มขึ้นไม่รู้ว่ามองอย่างนั้นได้ไงแล้วแต่ว่า มันรูปร่างมัน มันน่าใช่อ่ะมันน่าใช่ ทีนี้ หากเรามองว่าไอ้ตรงนี้คือขาหนึ่ง หรือเป็นขา A แล้วก็ตรงนี้เป็น B แล้วก็ตรงนี้เป็น C เนาะ หากเรามองว่าเป็นในมุมมองนี้เนี่ย มันจะมีรูปแบบหรือเงื่อนไขของมันเนี่ยไอ้ขา V ที่ทิ้งลงมาตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองว่ามันคือ truncate zigzag เนาะอย่างน้อยมันก็ต้องขึ้นเป็น 81%เป็นอย่างน้อย ขึ้น 81%เป็นอย่างน้อย ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าไอ้การขึ้นมาแล้วก็เบรกขึ้นไปชุดนี้เนี่ยถ้ามองเป็น flat มองเป็น flat ก็คือมองที่100 100ไม่เกิน 138.2 ก็ประมาณ 1773อ่ะตอนนี้ก็คืออยู่ในโซนตรงนี้แหละอยู่ในโซนตรงนี้แหละอันนี้ก็รอลงอย่างเดียวของ time frame 4 ชั่วโมง แล้วก็ 4 ชั่วโมงนะตอนนี้คือ peak แล้วเนาะpeak แล้ว ก็คือ RSI Fund Flow แล้วก็ Sto คือ peak หมดแล้ว นี่ก็รอยังไงคิดว่าน่าจะมีชุดย่อให้เห็นสักอย่างหนึ่งแต่ว่า ในชุดย่อให้เห็นเนี่ยเราจะต้องเห็นการหลุดประมาณ1 1747 นี่แหละโอ้โหถ้าหลุด 1747 นี่คือลงได้ลึกเลยเนาะลงได้ลึกเลย ทีนี้ ไปดูใน time frame 1 ชั่วโมง อ่ะใน time frame 1 ชั่วโมงอ่ะเมื่อวานที่เรามองกันก็คือตอนแรกส่วนตัวก็มองเป็น channel trade ตอนแรกส่วนตัวก็มองเป็น channel trade ก็คือประมาณนี้กลางชุดนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็คิดว่ายังไงก็คง เล่นตาม channel นี้แหละเล่นตาม channel นี้แล้วก็เมื่อวานก็คือลงมา เกือบเกือบถึง channel แล้วก็เสร็จปุ๊บข่าวออกพอดีเนาะแล้วก็วิ่งปั้งขึ้นไปเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังไต่ channel ของชุดนี้อยู่พอไต่ channel ของชุดนี้อยู่เนี่ย แล้วก็มันคือตอนนี้เนี่ยใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสัญญาณของ bearish มาตลอดทางเลยเนาะก็คือตรงนี้ นะก็คือตั้งแต่ตรงนี้แหละตั้งแต่ตรงนี้ละ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็คือในชุดของการยิง high แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ย
ปั้งย่อไอ้ย่อตรงนี้เนี่ยไม่หลุดฐานของชุด impulse ของชุดแท่งเทียนของ เขียวยาวตรงนี้เนาะแล้วก็ยิงปั้งขึ้นไป แล้วก็ย่อไม่หลุดเขียวยาวตรงนี้นี่เนี่ยเขียวยาวนี้คือเล่นเขาเล่นครึ่งแท่งตลอดเนาะแล้วก็วิ่งขึ้นไป อ่ะอยู่ในโซนข้างบนเพราะฉะนั้นไอ้ตอนนี้เนี่ยถ้าไอ้แท่งปัจจุบันเนี่ยก็คือแท่ง high ที่สุดเนาะ แล้วก็ถ้าแท่งถัดมาในอีกตอน6โมงเย็นเนี่ยถ้าแท่งถัดมาเนี่ยหลุดแท่งนี้เนี่ยโอ้โหนี่คือลงได้ลึกเลยนะลงได้ลึกเลยนะแล้วก็ชุดแต่ละชุดเนี่ยมีการเคลียร์หมดแล้วนี่มีการเคลียร์หมดแล้วเพราะฉะนั้นชุดถัดไปที่เขาจะเคลียร์ก็คือแท่งนี้ เพราะนั้นแนวรับที่มองไว้ก็คือแถวๆโซนตรงนี้ ประมาณ 38 ตามแผนเมื่อเช้าที่บอกว่าเอ้ยเราตอนนี้คิดว่าน่าจะลงมาแถวๆสัก 38 แล้วก็จุดที่เราจะ sell กันอ่ะตอนนี้คือคนที่มีของอยู่แล้วเนาะ1765 ก็อาจจะต้องถือไป แล้วก็ค่อยๆเลื่อน stop loss ลงค่อยๆเลื่อน stop loss บังหน้าทุนไว้จน ต้องรอให้เห็นการกลับตัวของแท่งนี้ก่อนเนาะอ่ะแล้วก็ จากจุดตรงนี้เนาะก็มองแถวๆตีว่า6 65 ประมาณ6 65ถึง62แล้วกันแถวๆโซนตรงนี้ ก็คือเป็นแนวอะไรฮะเป็นแนว sell อ่ะหน้างานตอนนี้เนาะอ่ะมองเป็นแนว sell แล้วก็หากมีการ confirm การหลุดตรงนี้ การหลุดตรงนี้นี่ตรงนี้ หากมีการ confirm การหลุดตรงนี้ปึ้งลงมาอย่างนี้ อ่ะก็มองแถวๆแนวรับอยู่ที่ประมาณสัก 1738 จนถึง 1735 ได้ประมาณนี้เพราะนั้นอ่ะแผนระยะสั้นวันนี้ก็คือประมาณนี้ก่อน จริงๆไม่เชิงแผนระยะสั้นหรอกเพราะตอนเช้าเราก็ได้มาแล้วหนึ่งเที่ยวเนาะของชุดนี้ ตั้งแต่ 54 ที่ทิ้งตัวลงมาอ่ะอันนี้นี่คือแผนตามแผนที่ว่าเนาะซึ่งถ้าลงมาลึกลงมาได้ลึกเลยก็คือลงมาที่ 261.8 เลย ก็คือเท่าไหร่ฮะ โน่นประมาณ 1715 ได้ประมาณ นี่ 1715 ก็เป็นโซนอะไรฮะโซน PP หรือชุดที่เขา break out มาเมื่อวาน ชุดที่เขา break out มาเมื่อคืนคือเนี่ยอาจจะลงมาได้ถึงตรงนี้เลย อาจจะลงมาได้ถึงตรงนี้เลยนะวันนั้นก็ เฝ้าสังเกตกราฟให้ดีๆแล้วกันเนาะอ่ะนี่ประมาณนี้ มองประมาณนี้ คือส่วนตัวคิดว่าน่าจะลงลึก น่าจะลงได้ลึกเนาะน่าจะลงได้ลึก แต่อย่างน้อยก็ คือถ้าชุดนี้มันเป็น diagonal จริงๆ คือในพอดูใน time frame 15 นาทีเนี่ยแม่งทรงมันเหมือนใช่เลยนะหรือ 30 นาทีเนี่ยไอ้ทรงแม่งโคตรมัน เหมือนจะใช่มากเลยเนาะเออทรงมันเหมือนจะใช่เนี่ยทรงมันเหมือนจะใช่เนาะปลายคลื่นตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นปลายคลื่นของชุดนี้ก็คือโอ้โหการย่อลงมาเผลอๆก็ลงมาที่ฐานตรงนี้ได้เลยเนาะประมาณ 170 1706 โดยประมาณ ก็อีกประมาณ 60 เหรียญแต่ก็ยังไงก็ตามที่บอกเมื่อวานว่าถ้ายิงปั้งขึ้นไปเบรก15 ขึ้นไปยังไงก็ 40 เป้าแรกได้เห็นเป้าถัดไปคือ 54 อ่ะแล้วก็วิ่งมาถึง 54 จริงๆ ตรงนี้ นี่ของเมื่อเช้าเนาะสุดท้ายก็ย่อตัวลงมา นิดนึงย่อลงมาแค่ประมาณ จาก5จาก 57 มา 47อ่ะประมาณ 10 เหรียญแค่นั้นเอง อ่ะทีนี้ แผนคือตามนี้เนาะแต่ว่าในชุดของการวัดเป้าของแต่ละ cycle เนาะ อ่ะชุดของการวัดเป้าแต่ละ cycle หนึ่งใน time frame 4ใน time frame 4 ชั่วโมงให้ดูที่ 4 ชั่วโมงก่อน
4 ชั่วโมงจากชุดตรงนี้เนาะ นี่จากชุดตรงนี้ก็คือมี bullish divergence เนาะที่เป็นรอบของ fund flow นี่เห็นไหมชัดเจนเนาะ แต่ว่าใน RSI เนี่ยเราไม่เห็นแต่ว่าคือถ้าเราเห็นใน RSI หรือใน fund flow ในสัญญาณจากตัวใดตัวหนึ่งนี่ก็คือ confirm แล้วเนาะconfirm แล้วแล้วก็ ชุดนี้ก็คือเป้าขึ้นของเขาก็คืออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะนั่นแหละ1756ซึ่งเมื่อเช้าก็มาถึงก็คือได้เนี่ยเราได้ไม้เมื่อเช้ากันตรงนี้แหละชุดหนึ่งส่วนไม้ตรงนี้เนี่ยเมื่อวานตามที่บอกว่าเฮ้ยในชุดของ bullish divergence ของ time frame 1 ชั่วโมงอ่ะมันเล่นสุดทางเนาะเมื่อวานแล้วก็ยังไงผมบอกเลยว่าแม่งเจอชุดขู่แน่ๆยังไงแม่งเจอชุดขู่แน่ๆตรงนี้ อ่ะจากตรงนี้นี่ อันนี้ออกก่อนเนาะ นี่ จากชุดตรงนี้ เนี่ยบอกว่าเฮ้ยยังไงยังไงเนี่ยเราเจอชุดขู่แน่ๆคือเมื่อคืนเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาถึงเป้าหรือ target ตรงนี้เนาะแถวแถว2122ตรงนี้เราก็มองว่าตรงเนี้ยยังไงเดี๋ยวจะเจอชุดขู่วิ่งขึ้นไปแน่ๆอ่ะแล้วก็ สุดท้ายก็วิ่งขึ้นไปจริงๆเนาะแล้วก็อ่ะใช้การวัดจาก cycle ตรงนี้ได้เลยตรงนี้ นี่ เนี่ยจากชุดขู่เนาะปึ๊บมาอย่างนี้ ก็วิ่งขึ้นไปถึงเท่าไหร่ฮะโอ้โห261.8ก็ประมาณสัก1755 175 1756โดยประมาณแต่ส่วนตัวคิดว่าน่า จะจบอยู่แถวๆนั้นแหละหรือใช้ชุดนี้ก็ได้วัดจากชุดนี้ขึ้นไป นี่ปึ๊บ อ่ะวัดมา เป้าขึ้นก็จะอยู่แถวๆตรง60ตรงนั้นแหละ ประมาณ60ก็คือชุดที่เราเล่นกันอยู่ณปัจจุบันนี้แหละ อ่ะ ประมาณ60ตรงนี้แหละนี่เนี่ยก็คือมองเป็นเป้าขึ้นของเขาแหละเพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวจะเจอการย่อตัวแล้วแนว 61.8 ของชุดตรงนี้ก็คือมองที่ 1738เพราะฉะนั้นแผนเราคือเล่นตามนี้เลยยังไงยังไงทุกจุดเข้าเราต้องมี stop loss เนาะกันเหนียวเนาะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอ่านกราฟแล้วมันจะ ต้องวิ่งไปตามแผนที่เราอ่านไว้ซึ่งถ้ามันผิดแผนที่เราวางไว้เฮ้ยยังไงมันก็ ยังไงก็ต้องมีจุด ถอนทุนคืนเนาะไม่อย่าให้ทุนเราหายหมดเลยแหละหรือยอมโดนให้มันลากไปเนาะอ่ะวันนี้ใครมีของแถวๆโซน65แล้วก็อ่ะรอดูว่าการย่อลงมาจะลงมาถึง3835หรือเปล่าเนาะอ่ะโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ